ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่คาเฟ่ที่ Khaoyai แล้วนะคะ เดี๋ยวเราอยู่ที่ภิรมย์คาเฟ่ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆที่นี่กัน ที่นี่ค่อนข้างมีพื้นที่เยอะ แล้วก็ดูธรรมชาติมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็คือยังไม่สามารถที่จะนั่งรับประทานอาหารที่นี่นะคะ ต้องซื้อกลับเท่านั้นค่ะ ไปชมกันเลย ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปภายในคาเฟ่เขานะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงยังคงมีโควิดอยู่ เขาก็มีมาตรการการวัดไข้ก็ลงทะเบียนนะคะ อันนี้บริเวณตรงสวนด้านข้าง แล้วก็ เดี๋ยวเดินไปตรงบริเวณนี้เรื่อยๆนะคะ ทางด้านขวามือค่ะ ก็จะเป็นจุดที่สำหรับสั่งอาหารและเครื่องดื่ม ด้านด้านหน้าค่ะ ที่ที่เราเห็นอยู่ก็คือที่เราเราเข้ามาเมื่อกี้ อ่าอันนี้คือถ้าใครอยากจะสั่งอะไรเครื่องอาหารเครื่องดื่มก็สั่งได้ตรงนี้เลย ไปเดี๋ยวตรงนี้เราจะพาไปดู วิวที่คนส่วนใหญ่มาถ่ายรูปกันก็คือวิวแม่น้ำ เอ่อไม่ใช่แม่น้ำสิเป็นวิวทะเลสาบ มีต้นไม้ ร่มรื่นดีนะคะที่นี่ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงช่วงที่เบลมาจะเป็นเดือนมิถุนายน คนก็ยังเราไม่ได้มาช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยเป็นวันธรรมดา คนก็ยังไม่ค่อนค่อนข้างไม่เยอะมาก เวลาถ่ายรูปก็จะ ดูไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่ รูปออกมาก็สวยด้วย แล้วก็ คนที่ไม่ชอบความวุ่นวายก็คือเหมาะมากเลยค่ะ คือน้อยมาก คนน้อยมากจริงๆ แต่ก็พอเบลกลับก็จะมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่แค่เขา น่าจะจำกัดคนที่เข้ามาไม่ให้เข้ามาเยอะนะคะ คิดว่า เพราะว่าคนตอนเข้ามาก็ไม่มี ไม่มีใครเข้ามาเยอะ ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเราอยู่ที่ U Khaoyai แล้วนะคะ คืนนี้เป็นคืนที่สี่ เดี๋ยวเบลจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆโรงแรมว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย ตรงนี้เป็นเป็นบริเวณด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ก็จะเห็นเดินเข้าไปก็จะเห็นตัว ทรงอาคารของเขา ที่นี่เขาจะตกแต่งสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ ช่วงที่มาคนก็น้อยมากก็เลยแบบเงียบๆพอสมควรค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านหน้าโรงแรมนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตรงตึกบ้านตัวสีเหลืองๆอะค่ะ ก็คือจะเป็นบ้านที่
นี่จะเป็นหน้าโรงแรม
น่าจะขาย น่าจะขายขาดนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันใกล้ๆนะคะ แต่เราไม่สามารถข้ามไปตรงบริเวณ บ้านสีเหลืองที่เขาตั้งได้นะคะ เพราะเขาจะมีเหล็กกั้นนะคะ
อันนี้อยู่ด้านข้าง หลังใหญ่ บ่อที่เขา
เดี๋ยวจะพาทุกคนไป room tour ห้องนะคะ
Superior
อันนี้เราอยู่ที่ห้อง Superior ที่เราจองมาคืนนี้นะคะ
โรงแรมข้างใน
เดี๋ยวจะแปะราคาไว้
เอ่อจะไม่มีไดร์
ให้ด้านบนนะคะ
ให้ ตอนเช้า
บริเวณห้องน้ำจะเป็น shower
มี ยาสระผม
ก็ ห้องนี้จะไม่มี bath นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในห้องน้ำก็ครบครันตามโรงแรมทั่วไป
ก็
มีไดร์มีชุด
มีหมอนชุดคลุมรองเท้า
ชุดคลุม มีรองเท้าแตะนะคะ
ไดร์ อยู่ในที่พัก
ไดร์นี่ก็จะอยู่ตรงในลิ้นชัก
ก็โอเคนะ สะอาดสะอ้าน
ข้างๆตู้เสื้อผ้าก็จะเป็น ที่นั่งดูทีวี แล้วก็ เอ่อ ที่นอนจะเป็น king size นะคะ ที่นอนแบบนุ่มมาก
มี sofa bed ด้วยแล้วก็
มี sofa bed ด้วย
วิวริมระเบียงที่นี่จะ
ส่วน บริเวณระเบียงข้างหน้าก็จะเป็น garden นะคะ
วิวจะมองเป็นวิว
แต่ แต่วิวที่ได้คือจะมีต้นต้นไม้ใหญ่บังก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นอะไรเลย
นี่วิวทะเลสาบ
พอดีจองห้องนี้มาราคาค่อนข้างถูกมาก
วิวการ์เด้น อันนี้คือเป็น สภาพเรียกว่าสภาพเลยนะคะ ชุด afternoon tea ที่สั่งมา ก็จะ ไม่ได้ถ่ายตอนเริ่มนะ เป็นวิดีโอ เหลือแต่อะไรที่กินแล้ว
ถึงเวลาที่จะต้องอำลา U Khaoyai ไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับการพักผ่อนอันค่ำคืนที่แสนสบาย เดี๋ยวถัดจากนี้ไปเราจะไปพักที่ลูกช้างเขาใหญ่แคมปิ้งแล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของ Belle Music Journey แล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ